สวัสดีน้องชายอภิเดช
สวัสดีครับผม
นี่ลูกอะไรครับผม
ครับศอก
ศอกศอกเลยทีเดียว
ครับ
โอ้ยช่วงเขากางแขนแล้วร่วงลงไปตอนนั้นเราช็อกไหม
ช้องเลยครับ
หวังผลขนาดนี้ไหม
ครับก็หวังหวังศอกนะครับซ้อมมาเลยซ้อมมา
หวังสอง แต่ไม่ได้คิดว่ามันจะได้ผลขนาดนี้
ใช่ครับผม
โอ้นี่สวยที่สุดในชีวิตเราเลยป่ะ
ครับผมไฟที่สองครับศอก
ไฟที่สองครั้งแรกเป็นไง
ใช่ครับ ครั้งแรกก็ได้นับเฉยๆครับ
อ๋อครั้งแรกได้นับเฉยๆโอ้แต่ครั้งนี้สวยมากเราได้ดู
ใช่ไฟที่แล้วได้นับเฉยๆสอง
replay ตัวเองยัง
ยังไม่ได้ดูเลยครับ
มันใบไม้ร่วงเลยอะ
เออคือแบบ
ครับ
กางแขนแล้วหงายท้องลงมานี่น่าจะสวยที่สวยที่สุดอีกอันหนึ่งของช่องเจ็ดเนาะ
น่าจะได้ไอ้แม่ไม้มวยไทยด้วยมั้ง
ครับ
ใช่ภูมิใจไหม
ผมใจครับผม
คือตั้งแต่ทำมานี่อันนี้อันนี้คือแบบตั้งใจแล้วก็ออกมาดีสุด
ครับผมก็ตั้งใจก็ออกมาดีครับไฟนี้
อืม
ใช่ครับ
เขาเขามาแย่ลังเปนเราก่อนนะตอนเราล่วงก่อนใช่ไหมเราต้องบุก
เอ
ตอนจังหวะกรรมการ
เขามาแย่
อ
ให้
ลังเปนเราก่อน
ตอนนั้นก็ตกใจอยู่
ใช่
อ่าฝากผู้ขอบคุณหน่อยนะขอบคุณใครบ้างวันนี้ซ้อมที่ไหน
ครับผมขอบคุณ ซ้อมที่เฟียสปทุมครับก็ขอบคุณพี่เฟียสแล้วก็ขอบคุณพี่กิติขอบคุณเทรนเนอร์ที่อยู่ค่ายเฟียสปทุมนะครับผมวันนี้ผมทำได้แล้วครับผมผมครับ
อันนี้เพชรปทุมก็มาแรง
น้องใจ
ครับผม
เรื่อยๆนะ ปั้มซ้อมมายังไง
ก็ซ้อมมาเรื่อยครับเทรนเนอร์ก็สอนศอกสอนอะไรมาดักศอกครับ
อ่า
ผม
จะได้กี่ไฟต์แล้วเนี่ยโชว์ไม่ดีหลังๆสองไฟต์แล้วนะ
ศอกไปครับศอกไปใช่ครับไป
จริงๆศอกนี่คือลูกเราถนัดไหม
ครับผมถนัดอยู่แล้วครับชอบ
นี่ถ้ายืดเยื้อเนี่ยกำลังเราเป็นไงเนี่ย
ครับผม ครับ ก็
แต่ยืดเยื้อไปพละกำลัง
แต่น่าจะมีหมด
หมดไหม
ไม่ไม่หมดนะก็เดินอย่างนี้เรื่อยๆ
เห็นเขาเดินบท
อ่า
ครับผม
มานะ
ครับ
ได้เปรียบรูปร่างด้วยนะ
ถ้าไม่น็อกนี่มองว่าเขาเป็นยังไง
ครับผม ก็ก็คงยากแล้วต้องต้องใช่ครับต้องเทรนเนอร์เข้ามุมไปยกสองก็บอกเติมศอกเข้ามาเรื่อยๆก็เริ่มศอกเริ่มอะไรแล้ว
ก็คงยาก เออ ดูเขายกสองนี่เขาสู้น่าดูเลยเนาะ
ครับ
แต่ราคาก็เบียดไปเบียดมาเนี่ยมือแดงมือกันเลยแล้วก็ตอนศอกร่วงกับมือไหนมือแดงมือน้ำเงินครับ
ใช่ใช่เออ
ยันยัน
ครับมือแดงมือน้ำเงินเลยต้นศอก
อ๋อ
วันนี้ให้คะแนนตัวเองกี่เปอร์เซ็นต์
ไปสักแปดก่อนก็ได้ครับการตกบ่อยครับผมไปสักแปด
อยากกลับไปแก้อะไรบ้าง
ก็กลับไปตั้งขาตั้งขาดีๆวันนี้มือชอบตกครับผม
อืม
ครับ
นี่ขนาดทำดีแล้วนะก็ยังไม่ได้พอใจ
ยังยังไม่พอใจเท่าไหร่ครับไฟนี้
โอ้ยอดมวยมาเลยเนี่ย
ใช่ ครับผม
อ่ะจะขอบคุณใครบ้าง
ก็ขอบคุณพี่เฟียสครับแล้วก็ขอบคุณพี่กิติขอบคุณเทรนเนอร์ที่ค่ายเฟียสปทุมครับผมขอบคุณเพื่อนๆที่ช่วยปั้มครับผมครับผมขอบคุณครับผม
อ่า
มีอาชีพไหมน้องชายวันนี้
ก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่รู้
ครับผม
อ่ะฝากอ้อนโปรโมเตอร์หน่อยวันนี้ทำดี
ก็
เจอใครบ้างครับ
ไปต่อไปก็แล้วแต่โปรโมเตอร์เลยครับผม
เออมีในใจไหม
ยังครับยังไม่มีเลยครับ
เวทไหนเวทนี้
ก็ครับผมมาแล้วยี่สิบเอ็ดแล้วยี่สิบสองเลย
ร้อยร้อยยี่สิบเอ็ด
เวท
ครับผม
อ๋อเฟเธอร์เวทเลยชิงแชมป์ได้ร้อยยี่สิบสองเลย
นี้โอเค อืมโอ
ใช่เดี๋ยวมีรายการไปต่อยวันที่ห้าอีกกับจอร์จใช่สตูลครับผม
้ อ่าที่
ครับ
ขอให้โชคดี
ครับผม
โชว์สวยๆแบบนี้อีกรอบ
ครับผม
อภิเดชเด็กเพชรสีทองลูกเฟียสปทุมนะครับ
ขอบคุณค่ะ